เป็นจ็อบที่ส่งมานะครับ ที่เครื่องโดนน้ำก็ แนวทางการซ่อม น่าจะยาวไกลนะฮะ เดี๋ยวจะต้อง โทรแจ้งนะครับ ก็คือ เครื่องโดนน้ำนะครับ สรุปก็คือเครื่องโดนน้ำจุดในสำคัญก็คือ โดนน้ำชุดไดไฟที่มาเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ อ่าเป็น มอสเฟต ที่ผมยกออกก็ ตอนนี้เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ ก็เหลือเอา มอสเฟต นะครับ กลับเข้ามาใส่ ในวงจร ให้ให้ครบ แล้วก็มาลุ้นกันว่า อาการที่ช็อตมานะครับ ที่ทำให้ตัวไฟ สิบเก้า โยนเข้า ซี พี ยู เนี่ย มันจะหายไหม แต่อาการแบบนี้ อาจจะต้องได้เปลี่ยนเปลี่ยน ซี พี ยู นะครับ เพราะว่า ซี พี ยู เองอะ จะรับไฟแค่หนึ่งโวลต์นะครับ แต่ตัวไดชุดไดที่เขามีปัญหาเนี่ย เอาไฟ สิบเก้า โยนเข้า ซี พี ยู ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่า หลังจากที่ทำชุดไฟเสร็จแล้ว ซี พี ยู เองจะเสียด้วยไหม นะครับ ก็ประเมินแล้วจากบอร์ดนี้ก็ ต้องสักพักและ พักสักระยะหนึ่งนะครับ